Art Box กล่องนี้มีอะไร สวัสดีครับ พี่อาร์มเองครับ และนี่คือรายการ Art Box กล่องนี้มีอะไร เชื่อว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยคิดใช่ไหมล่ะครับว่าถ้าพูดถึงงานศิลปะก็มีการวาดมีการระบายสี แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องวาดและระบายอยู่บนแค่ผืนภาพกระดาษเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ก่อนจะไปสนุกกันนั้น วันนี้มาช่วยพี่อาร์มคิดกันก่อนครับ รู้ไหมอะไรเอ่ย รู้ไหมอะไรเอ่ย ก่อนอื่นสีนี้คือสีอะไรครับ ใช่แล้ว yellow สีเหลืองครับ แล้วมีสัตว์อะไรบ้างนะครับ ที่มีขนหรือลวดลายสีเหลืองบ้างนะ รูปที่หนึ่งตัวเล็กๆน่ารักเชียวครับ มีเสียงร้องจิบจิบรู้ไหมตัวอะไรเอ่ย ขนสีเหลืองแบบนี้ก็ลูกเจี๊ยบหรือลูกไก่ไงล่ะครับ รูปที่สอง ตัวเล็กๆ ปากแหลมๆ มีสองขา มีปีกด้วยนะครับ รู้ไหมตัวอะไรเอ่ย นกซันคอนัวนั่นเองล่ะครับ รูปที่สามเห็นแค่คอยาวๆ หลายคนก็ตอบกันได้แล้วใช่ไหมล่ะครับ ลำตัวมีลายสีเหลืองสลับสีน้ำตาลด้วยนะครับ รู้ไหมตัวอะไรเอ่ย ใช่แล้วครับยีราฟ ลูกเจี๊ยบ นกซันคอนัว ยีราฟมีสีขนและลำตัวสีเหลืองเหมือนกันเลยครับ น้องๆลองสังเกตดูต่อนะครับว่ามีสัตว์อะไรที่มีขนสีเหลืองแบบนี้อีกบ้างครับ กล่องนี้มีอะไร ได้เวลาเปิดกล่องกันแล้วแหละครับเพราะเชื่อว่าน้องๆหลายต่อหลายคนกำลังรออยู่ว่าอะไรอยู่ในกล่องหนึ่ง สอง สามครับสามครับทะแดนโอ้โห เป็นพระราชาทะแดนแล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย แก้วกระดาษใส่น้ำถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่อาร์มนึกออกแล้วครับเราจะมาเปลี่ยนแก้วกระดาษและมงกุฎนี้ให้กลายมาเป็น ตัวการ์ตูนแก้วกระดาษที่สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าและทรงผมได้ครับถ้าพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย ก่อนอื่นครับเราก็นำเอาแก้วกระดาษนี้มาวาดเป็นหน้าตาของตัวการ์ตูนที่เราชื่นชอบกันก่อนนะครับโดยที่วันนี้เนี่ยพี่อาร์มคิดเอาไว้ว่าจะทำเป็นพระราชาที่จะมีทั้งเสื้อผ้าทรงผมแล้วก็มงกุฎครับจากนั้นก็เติมคิ้วครับ ใช้เป็นสีน้ำตาล เติมส่วนของจมูกครับ ริมฝีปากครับจะเป็นสีแดงสีชมพูหรือว่าสีส้มก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นเสื้อผ้าและก็ทรงผมพี่อาร์มอยากออกแบบให้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ครับจำเอาไว้นะครับว่าตอนนี้ส่วนของหน้าพระราชาอยู่ตรงกลางแก้วเลยครับเพราะฉะนั้นด้านบนแก้วกับด้านล่างก็จะเป็นส่วนของเสื้อผ้าแล้วก็ทรงผมพี่อาร์มหยิบแก้วกระดาษมาอีกหนึ่งใบนี่เลยครับจากนั้นนะครับพี่อาร์มก็จะทำเป็นทรงผมแล้วก็เสื้อผ้าก่อนจะตัดออกมาเพื่อจะมาสวมใส่ให้กับเจ้าชายของเรานะครับ จากนั้นเราก็ระบายสีครับในการระบายสีนั้นใช้สีอะไรก็ได้นะครับซึ่งวันนี้พี่อาร์มเลือกใช้เป็นสีโปสเตอร์นะครับสีชมพู และระหว่างที่รอให้ส่วนของทรงผมนี้แห้งนะครับที่บริเวณด้านล่างพี่อาร์มก็จะวาดเสื้อผ้าก่อนครับคอเสื้อก่อนเลยครับ จากนั้นเราก็ลากเป็นเส้นตรงลงมาแบบนี้ครับเป็นเหมือนกับเสื้อที่มีทับด้านในสีขาว แล้วก็จะมีตัวผ้า พาดลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีน้ำเงิน จากนั้นเราก็ระบายต่อให้รอบๆครับ ให้เป็นวงกลมๆของแก้วกระดาษ เพื่อที่พอเราตัดออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะสามารถนำมาสวมใส่ที่แก้วที่เป็นหน้าตาของเจ้าชายได้ครับ พี่อาร์มเลือกใช้เป็นสีม่วงอ่อนครับ จากนั้นระบายสีน้ำเงินนะครับไปที่ชุดของเจ้าชายกันต่อครับ จากนั้นครับนอกจากชุดสวยๆกันแล้วก็เติมเครื่องประดับให้กับเจ้าชายซะหน่อยครับ โดยการใช้สีเหลืองจุดลงไปแบบนี้ ผมกับเสื้อได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แก้วกระดาษอีกหนึ่งใบ แต่ว่าคราวนี้เราจะมาวาดมงกุฎ จากด้านก้นแก้วกันนะครับ จากนั้นก็ระบายสีมงกุฎสีเหลืองทอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมงกุฎก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเหลืองแบบนี้อย่างเดียวนะครับน้องๆอาจจะเปลี่ยนสีเช่นเป็นมงกุฎสีชมพูมงกุฎสีม่วงหรือว่าจะเป็นมงกุฎสีฟ้า แล้วก็มีลวดลายของก้อนเมฆก็ไม่มีใครว่าครับ จากนั้นครับพี่อาร์มจะใช้สีส้มจุดลงไปที่ปลายแบบนี้เหมือนกับเป็นเพชรเม็ดโตๆจากนั้นน้องๆก็สามารถเพิ่มเติมนะครับด้วยการใช้สีขาวครับแต้มลงไปเป็นจุดๆแทนความแวววาวของมงกุฎของเรา หรือจะมีการตัดเส้นเพิ่มเติมให้สวยงามก็ไม่ว่ากันครับเราก็รอให้ทั้งหมดเนี่ยแห้งก่อนจากนั้นก็ตัดออกมาเป็นส่วนๆครับมาดูกันครับว่าจากแก้วกระดาษนั้นจะกลายเป็นเจ้าชายได้อย่างไรก่อนอื่นก็เจ้าชายยังไม่ได้แต่งตัวเลยครับมาเริ่มกันที่เติมเสื้อผ้าให้กับเจ้าชายกันซะก่อนจากนั้นขั้นต่อมาก็เติมทรงผมให้กับเจ้าชายครับนี่ขยับได้ด้วยนะจากนั้นขั้นตอนต่อมาครับเราก็แค่นำส่วนของตัวมงกุฎวางลงไปแบบนี้ชะแดนงานนี้มาพร้อมกับเจ้าหญิงด้วยครับมาพร้อมกับชุดสวยๆจากนั้นครับก็เติมทรงผมนี่เก๋ๆครับแล้วก็ตามด้วยมงกุฎเก๋ๆแบบนี้ นั่นเองแหละครับซึ่งแน่นอนครับว่าจะเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงน้องๆก็สามารถสลับการแต่งตัวได้เลยละครับเอ๊ะถ้ายังไม่พอใจจะเปลี่ยนทรงผมให้เข้ากันอีกก็ยิ่งได้ครับนี่ถ้าอย่างไงไปลองทำกันดูนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอน <laughs> เห็นไหมล่ะครับว่าจากแก้วกระดาษและมงกุฎเก๋ๆก็สามารถกลายมาเป็นงานศิลปะสนุกๆแบบนี้กันได้ถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมนะครับทำเสร็จแล้วส่งมาอวดพี่อาร์มกันบ้างครับที่นี่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ตบ็อกซ์ทีวี กันครับพบกันใหม่คราวหน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับเพราะว่าเนี่ยคือคำสั่งของเจ้าชาย
อ้อเราอยากกลับวังของเราแล้ว เจ้าช่วยพาเราไปส่งหน่อยสิ
ได้เพคะ
อ๋อไปเลยไปเลยอ้าวอาร์มเจ้าทำดีมากเลยนะอ๋อ
ไปแล้วนะคะ
อ๋อได้เลยเมื่อไหร่จะไปล่ะเนี่ยอ๋ออ๋อ